โอ้เรื่องราว เรื่องราว เรื่องดาว นี่มัน Sonic <laughs> ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย โอเค มึงเชื่อไหมโฆษณา ใช่เปล่า อย่าบอกนะว่าโฆษณา มาใช่ไหม ไม่มา ยับแย่ว่ะ อืม มี Time Attack มีเหี้ยเลยเนี่ย เอ่อ มี top อันดับวัดวัด leaderboard โอเค มีเหี้ยไม่รู้ โอเค option ไม่เว้ย จะเริ่มเกมดิ อย่านะ โฆษณา อย่าอย่าอย่า มี no save กับ new game new game ดิ ไม่ save ก็บ้าได้สัตว์ แล้วคือว่าต่อฟักให้กูเล่น Sonic ตัวเดียว มึงเล่นให้กู มึงไม่ให้กูเล่น Tails หรือ Knuckles เลยเหรอ มึงให้กูเล่น Sonic ตัวเดียว ตัวเดียวไอ้ช่างแม่งเล่นก็เล่นวะไอ้สัตว์ โอ้เซกา เซกา ยอด Sonic Team เพลไม่อ่านไอ้สัตว์ โอ้โห นี่มัน โอ้ โอ้ ไม่ไม่ดู Green Hill Zone X หนึ่งไง ครูโคตรคิดถึงมันเล่นยังไงนะ โอเค นี่กลมอ่าฮะ อ๋อ มีจอยเกมอย่างนี้ โอ้ยอย่างนี้ โอ้โคตรคิดถึงไอ้เหี้ย แม่ง โอ้เออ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 ทำเหี้ยอะไรหลังต้นไม้วะช่างแม่งไอ้สัตว์ เอาง่ายกูจะมากลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งมันกูเคยเล่นตอนที่กูยังเป็นเด็กกระโปรงนะ ตอนนั้นกูแบบฝีมือแบบ epic มาก แต่ตอนนี้กูน่าจะเป็นแค่ คนโง่คนหนึ่ง เป็นแค่ลูกน้องคนหนึ่งนะอืม เฮ้ย โอ้ยกูเก็บได้เหี้ยเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหพลังสุดยอด พลัง Ultra Instinct ไงพลังสุด Ultra Instinct โอ้โหที่มีมีแต่แทงไอสัตว์ เดี๋ยวกูลดเพลงยังไง แป๊บหนึ่ง setting มึงให้กูลดเพลงก่อนลาซาด้า ไม่ เอ่อ music โอเคลดลด เหลือสองขีดแล้วกัน ไม่สามขีดดีกว่า เออบล็อกเวอร์เซอร์ ยู เอส ซี คือเหี้ยอะไรเนี่ย เออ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 ไม่ โอเค setting เสร็จแล้ว continue ไอเจนนั้นคือเหี้ยอะไรวะ แล้วลาซาด้ามึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย ว่าแล้วโฆษณามันต้องมา ชืบอุ้ยอุ้ยขึ้น ขึ้น ขึ้นพอดี อืม โอ้ทำไมแหลกจังวะ เดี๋ยวก่อน อืมบีโลอือแม่งกูตีโล่แต่กูไม่มีโล่อ๋อนี่ไงโล่ อือพลัง Ultra Instinct กูหายไปไหน หายไปเร็วเหมือนกูจำได้ภาคสองมี Super Sonic ด้วยนะ แล้วทำไมมันรู้สึกทำไมมันดู lag จังวะ ไป setting ใหม่ดิไอ้เหี้ย Let's go เฮ้อ ถ้าลาซาด้าดูคลิปนี้อยู่นะ กูจะโหลด Solar Smash ไประเบิดที่พื้นที่มึงไอ้สัตว์ ต้องเป็น Solar Smash เท่านั้นนะอ่าเหมือนเดิมเลยไอ้ช่างแม่ง เล่นแบบนี้ก็ได้ไว้สัตว์ เฮ้ย อย่า จะฆ่ามึง จะฆ่ามึงอือโอ้ Sonic เป็นนักวิ่งเรือ เฮ้ย ไอ้เหี้ย Eggman เอ้า what the fuck เกิดเหี้ยอะไรขึ้น เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Sonic ป้าย what the fuck โห ตาแรกมึงปาไกลเกือบสี่นาที โอ้ส้นตีนเลยเนี่ย โอ้ เอานะ Sonic Blazer what the fuck เมื่อกี้กูก็เข้าวงแหวนน่าจะเป็นเกมพิเศษนะ โอเค เกมพิเศษ เกมพิเศษก็เกมพิเศษ เออกูงง what the fuck กูเล่นอะไร แล้วกูอยู่ที่ไหน ไม่รู้ไม่แคร์ที่ที่รู้คือ กูต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนผ่าน อู้มีลิงด้วย มีลิง ลิง ลิง เงิน กูเรียกว่าเงินแทนลิงแล้วกัน อือไออาร์นี่เหี้ยเลยเนี่ย R คือ reset เด้อ reset เด้อไม่เว้ย กูไม่ reset โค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 เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยแล้วสเตย์อะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันกระพริบวะ การกลับเหรอ ไม่ go ไม่ go ไม่ไม่ กูบอกว่าไม่ไปไอ้ปลาเหี้ย ไอสัตว์ Special Stage กูไม่อยากเล่นไอ้เหี้ย กูแค่อยากเล่นเหมือนคนธรรมดา กูแค่อยากเล่นเหมือนคุณลูกน้องคนหนึ่ง ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย โอ้ว้ากูไปที่เดิม โอ้ X สอง yes sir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  น่าหวัดดีปลาไข่ดอง ปลาไข่ดอง ปูไข่ดอง ปูปูเหี้ยไม่รู้ปูม้าปูสัตว์ไอ้เหี้ย หรือประสบการณ์ที่เคยเล่นแต่ก่อนอาจจะจำได้หรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ต้องจริงใช่ไหมโอเคจำได้อยู่ อู้หนามหนามโง่ๆทำอะไรไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้ของเดินบนของเดินบนเก็บยังไงอะเก็บยังไงเก็บยังไงเก็บยังไงโอ้เก็บไงเก็บไงเก็บไงวะเหี้ย เอ้ยหรือว่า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 อะหรือว่าอะหรืออะหรือว่าอะหรืออะหรือแม่มึงอะไอสัตว์ไม่ใช่กูช้าผิดที่ไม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 ่ โอ้ยแล้วมึงก็กิ้งเหี้ยเลยเนี่ยไอสัตว์ อืมพลังสุด Ultra Instinct โอ้ไม่เก็บก็ได้ไว้สัตว์ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันเหมือนจะมีเก็บการเก็บดันเอ้ยหรือว่าตรงนี้ น่าจะไม่ใช่เอ้ยไอ้เหี้ยพลัง Ultra Instinct โอ้โหพลัง Ultra Instinct เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน น่าจะเป็นพลังชีวิตนะ เดี๋ยวเดี๋ยว Ultra Instinct อ๋อเป็น Ultra Instinct โดนหนามไม่เป็นไรอยู่อู้น่าสนใจ พลัง Ultra Instinct โดน monster ไม่ตาย yes แต่ monster ตาย yes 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 ผมว่าง่ายเลยดูว่าไอ้เหี้ยมี Ultra Instinct อะเกมง่ายๆแล้วกูเข้าเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ย ลืมดู แม่งเป็นรูปแบบ เหมือนด็อกเตอร์ส้นตีนอะไรสักอย่างด็อกเตอร์ Eggman ใช่ไหมด็อกเตอร์หัวไข่ไข่งูไข่ยาวอ่อนไข่ควายควายไข่เหี้ย เออ Special Stage นะ โอ้ดูแปลกสิฮะ อืมอืมกูอยู่ที่ไหนแล้วกูเป็นใครช่วยกูด้วย กูไม่อยากอยู่ที่นี่นกมึงพากูออกไปหน่อยไอ้สัตว์แม่งบินอยู่หลัง background เนี่ย มันก็เป็น background ไม่ใช่หรอวะไอ้สัตว์และเครื่องเด้งนี่มันเพี้ยอะไรได้วะโอ้เด้งไปโอ้โอ้โอ้ โอ้เด้งกูเออไม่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 กูไม่อยากเลิกใหม่ไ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 หนๆก็มา special stage แล้วกูต้องเอาให้สุดไม่ไม่ไม่ speed แล้วยาวเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ไม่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  no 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 ต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านต้องต้องผ่านต้องไม่อืม อ้าโคตรยาก เออจบก็จบวะ อ่ะประตูประตู ประตู โอ้เล่นเกมปัญญาอ่อนนี่มันโคตรยากเลยแบบงานนี้ เออประตู ประตูไม่เอาไม่เย็นแล้วประตูกูจะเข้า เข้าเข้าเข้า skip เลยละกันไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมคนดูแม่งโคตรยากไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วนั่นอะไรวะ มรกตอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันน่าเก็บอะ หรือว่าภาคนี้ก็มี Super Sonic บ้านะ อู้ต้องเก็บให้หมดเสียเวลาเยอะแน่กู เอาตามตรงนะคนดู ทรมาน มากๆกับไอ้มรกตปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ยเก็บแล้วกูจะเป็น Super Sonic เหรอน่าจะไม่นะ โอ้ ทางกลับ ใช่ไหมเอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว yes yes ไม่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 แม่แม่แม่ ได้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 ไม่กูจะกดกระโดดพ่อมึงอะ รัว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  เออเออสักทีไอ้สัสโคตรเหนื่อยเลยบักฮานี่ ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งน่าจะต้องเก็บหลายชิ้นแน่เลยว่ะ เอาตามตรงนะคนดู โอ้โคตรเหนื่อยไอ้สัตว์แล้วตอนตัดแม่นจะเป็นยังไง เออ เย็ดเคมีตัวมินิด้วยน่ารักจังเลย อย่านะโฆษณาอย่านะอย่านะลาซาด้ามึงอย่านะไอสัตว์ลาซาด้ามึงอย่านะ มันมาอีกแล้ว Green Hill โซนที่สามโอเคนี่น่าจะเป็นโซนสุดท้ายอะไรเหี้ยอะไรเล่นบนนั้นเนี่ยอืมชนได้บอกชนชนชนเอาให้มันเบื่อ โอ้นี่มันซูเปอร์ไซย่านี่หว่าเยเค มันได้ซูเปอร์ไซย่าตั้งแต่ไอ้นี่เลยเหรอวะ ไปเลย let's go let's go นั่นนี่มันทำเหี้ยอะไรมา ไงอะ ไงอะเอ้ยตัวเหี้ย ไง ต้องพุ่งเหรอ โอ้ใช่จริงด้วยโอ้โหเสียเวลาไปตั้งไกล ยอืมกูมี sense กูว่าแล้วต้องมีสปริงเหี้ยกูมี sense ดีเอ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ยเอ้ยตัวเหี้ยดอกไอ้เหี้ยตัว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 ตัวควยไม่รู้โอ้ ที่รู้คือกูน่าจะไม่รอดคือมึงเชื่อไหมถ้าคนที่เล่นเป็นเทลอะไม่มีใครเล่นเป็น Sonic หรอกไอ้เหี้ยแม่งบินได้ โอ้ แล้วคือขวาบนนั่นมันเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยของของของ มึงเอากูไอ้นี่เหอะเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมกูมีสี่แล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแล้วกูมาอยู่ที่ไหน What the fuck เออนี่ไงเก็บ เออเก็บแล้วพลังแล้วกูได้โล่ What the fuck โอ้เก็บแล้วก็ได้พลังชีวิตเหรอโอเคแม่งต้องมีตายด้วยว่ะเออโล่ทำเหี้ยอะไรได้โล่ก็คือโล่ไอ้สัสทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย จูบูบูบู เกมง่ายๆถ้าคนยังไม่ผ่านนี่แม่งโง่มากเลยนะเออเกมง่ายๆแค่นี้ยังไม่ผ่านกันอีกเหรออืมโอ้ยเหี้ยเกือบร่วงสัตว์ให้ขึ้นไป Let's go โอ้ยเหี้ยไม่นะเหรียญกู โอ้เหรียญกูถ้าใช้เหรียญไอ้ฟัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเช็คก่อนมีเหี้ยอะไร อย่าคิดว่ากูมองไม่เห็นอืมกูตาดีเว้ยกูตาดีกูตายเฮ้ย checkpoint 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 อืม checkpoint แล้วก็พุ่งไปเลยอ่ะ ถ้าถ้าเราถ้าเราชี้บนเสร็จปุ๊บแล้วเราไอ้นี่โอเคไม่มีอะไร กูน่าจะเหมือนภาคอื่น มีเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยหัวไข่นี่ไงที่กูเห็นตอนมึงตอนแรกไอ้ตรงป้ายเนี่ย เฮ้ยทำไมกูตีไม่ได้ What the fuck กูตียังไงตีไงโอ้นี่ไงตีอย่างงี้เอ้ยไอ้เหี้ยลูกตุ่มโอ้ลูกตุ่มไอ้ลูกตุ่มเหี้ยกูตีลูกตุ่มไม่ได้ลูกตุ่มมัน อยากตายอ่ะ เหรียญหนึ่งก็เหรียญหนึ่ง กูรู้แล้วทำไมถึงกูแพ้ตอนเด็กมันบังคับยากยากไอ้เหี้ย โอ้ แล้วกูเก็บลิงไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ไม่เป็นไรเรามีห้าชีวิต เกมง่ายๆถ้าคนที่ไม่ไม่ผ่านนี่คือกระจอกหมาหมาควายนี่แน่ แล้วเด้เทคนิคไอ้เหี้ยนี่มึงจำมึงจดจำแล้วไปทำใช้ในสัตว์แม่งคนที่ยังไม่ผ่านนะไอ้เหี้ยเกมง่ายๆถ้าไม่ผ่านนี่คือโคตรควายโคตรกากโคตร loser โคตร ขี้แพ้ อืมเนี่ยพังแล้วไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรอีกวะอย่าบินหนีอย่ามึงอย่ากูว่าแล้วแม่งเหมือน เกมอื่นเลยแล้วไงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเครื่องส้นตีนเลยเนี่ย What the fuck เหยียบ โอ้ โอ้ปลดปล่อยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ถีเทาไอ้เหี้ยกระต่ายเทามึงไม่ใช่มนุษย์มึงมึงเป็นตัวเหี้ย